ที่ทำอย่างถูกต้องและก็ยั่งยืนด้วยนะคะเพราะในลานการแสดงเราบอกได้เลยนะคะเราไม่ได้มีรางวัลท่านไม่สามารถที่จะถ่ายรูปได้ให้รางวัลไม่ได้ค่ะ
ก่อนเข้าสู่การต่อสู้ด้วยอาวุธดาบสองมือนะครับ มาชมการแสดงในชุดนี้กับการควงกระบองไฟนะฮะกับความสามารถของน้องๆในรูปแบบของ หัวข้างบนยากยิ่งกว่า ต่อตัวขึ้นไปครับ โอ้เสียงตบมือให้กับน้องๆอีกสักครั้งหนึ่งนะครับ
ศรีรามเทพนคร แห่งแรกอาณาจักรสยาม เริ่มนามคนไทยที่นี่ก่อน เครือญาติชาติพันธุ์ ประชากร ผสมเผ่า
เหม่อยืนจ้องกันเชิญมาฟังทางนี้
มาเที่ยวอยุธยาเมืองเก่าสุดเก่าแต่คนน่ะไม่เก่าเหมือนเมืองนะพี่
มาเที่ยวยุคนี้ต้องระวังโควิดไม่งั้นชีวิตมอดมวยนะเฮ้
ต้องเว้นระยะห่างให้ห่างเข้าไว้ท่องให้ขึ้นใจใส่แมสด้วยพี่มีเงินถึงที่ถึงถิ่นอเจ้าต้องแต่งตัวให้เข้าอินเทรนด์แบบนี้
ไหว้พระเก้าวัดเสริมดวงหาคู่ใครกำลังดวงตกฉันไม่มาทางนี้
ทำบุญแล้วก็จะต้องทำทานต้องให้อาหารขนมปลาหลากสีของเล่นย้อนยุคของเล่นโบราณปลาตะเพียนปลาสารงอกผัดชัยดีที่นี่มีแต่ของน่าลิ้มคุณเดินเบียดกันให้วุ่นหวานข้าวมากมี
ทั่วทุ่งมะขามหยอด สมเด็จพระสุริโยไทยทรงเครื่องศึกดุจชายชาตรี เยี่ยงองค์อุปราช ทรงช้างพลายสุริยกษัตริย์เข้าขบวนทัพ โดยมีพระบรมดิโลกทรงร่วมกลางช้าง เคียงข้างสมเด็จพระมหาจักรพรรดิ มุ่งสู่สนามรบด้วยพระทัยแน่วแน่ ศึกครานี้ช้างทรงสมเด็จพระมหาจักรพรรดิเสียหลักถอยร่นไม่เป็นกระบวน ด้วยเกรงพระราชสวามีจะเป็นอันตราย พระองค์ตัดสินพระทัยไสช้างพระที่นั่งเข้าขวาง จนพระองค์ต้องพระแสงของ้าวฟันพระอังสาขาดสะพายแล่ง สิ้นพระชนอยู่บนคอช้าง พร้อมด้วยพระบรมดิลกพระราชธิดา
เมื่อสิ้นเสียงศาสตราวุธแห่งสงคราม เสียงสะอื้นคร่ำครวญก็แว่วดังขึ้นแทนที่ พื้นพิภพปัตภีก็แดงฉาน แซ่ซึมด้วยพระโลหิต ดังพระแม่ธรณีร่ำไห้
แม้พระวรกายปรากฏเห็นเช่นอิสตรี แต่พระทัยนั้นหาญกล้ายิ่งใหญ่นัก พระบรมศพถูกอัญเชิญกลับสู่พระนคร ด้วยความอาลัยอาวรณ์ทั่วทั้งแผ่นดิน
วีรสตรีผู้ทรงพร้อมด้วยความดี วีรสตรีแห่งสงครามยุทธหัตถี วีรสตรีผู้ทรงถวายชีพยอมพลี พระนามนี้พระสุริโยไทย ทรงเครื่องรบดังเช่นชาติชายฟันฝ่า คู่ราชาข้างเคียงพระราชสวามี ด้วยพระทัยที่ทรงแน่วแน่ยอมพลี นี่คือพระวีรกษัตรีสีแผ่นดิน ดังแสงดวงตะวันเคยสาดแสงส่อง สิ้นเรืองรองสิ้นแสงทองแห่งรุ่งอรุณ มาบัดนี้เลือดฉลอมท้องกายไหลลงยังคุกรุ่น นี่คือขัตติยนารีสีแผ่นดิน ดังแสงดวงตะวันเคยสาดแสงส่อง
ใช่ครับ ผมเคยอ่านเจอในหนังสือโบราณคดี ย้อนกลับไปเมื่อก่อน 417 ปี ดินแดนแห่งนี้สุดรุ่งเรืองมากเหลือใคร เป็นราชธานี ศูนย์กลางที่ยิ่งใหญ่ ร่มเย็นสดใสนำสมัยด้วยพระเจ้าอู่ทอง สมเด็จพระรามาธิบดีที่หนึ่งหรือพระเจ้าอู่ทองทรงขึ้นครองราชย์เป็นปฐมกษัตริย์พระองค์แรก และสถาปนากรุงศรีอยุธยาขึ้นเป็นราชธานี ที่สุดแห่งกษัตริย์ ที่แสนจะยืนหยัด ทรงครองแผ่นดินที่สุดแสนนานยาวไกล ครองราชย์40 ปี ราชันผู้ยิ่งใหญ่ สมเด็จพระบรมไตรโลกนาถ พระองค์ยังวางรากฐานการปกครองแบบระบอบศักดินา กระจายอำนาจจากส่วนกลางไปส่วนภูมิภาคอีกด้วย อีกหนึ่งผู้ยิ่งใหญ่สำคัญไม่แพ้ใคร รีบเริ่มสั่งให้ปรับปรุงสร้างป้อมกำแพงก่ออิฐและซอปูน เพิ่มเติมความแข็งแกร่ง สมเด็จพระมหาจักรพรรดิราชาธิราชเจ้า พระองค์เป็นกษัตริย์ที่มีบุญญาธิการสูง มีช้างเผือกคู่บารมีมากถึง7 เชือก
การต่อมา ในปีพุทธศักราช 2091 สมเด็จพระเทียนราชาทรงปราบดาภิเษกถวัลยราชประเพณีสืบศรีสุริยวงศ์กษัตริย์แห่งกรุงเทพทวารวดีศรีอยุธยา ทรงพระนามสมเด็จพระมหาจักรพรรดิราชเจ้า บ้านเมืองกลับเข้าสู่ความสงบร่มเย็นอีกครั้ง หากจะมีผู้ใด ล่วงรู้ว่า กาลเวลาแห่งความสุขจะผ่านไป ดังไฟลาม เพราะเพียง7 เดือนหลังจากเสด็จขึ้นเถลิงถวัลยราชสมบัติ พระเจ้าหงสาวดีตะเบงชเวตี ก็ยกทัพมารุกรานกรุงศรีอยุธยา เหตุการณ์ครั้งนี้คือที่มาแห่งการเสียสละ และการสูญเสียที่แสนยิ่งใหญ่ของแผ่นดินอโยธยา วีรกษัตรี ศรีอโยธยา พระสุริโยไทย
บรมดิลก ลูกจงเร่งไปจัดเตรียมพลายทรงสุริยะกษัตริย์เถิด แม่จะตามสมเด็จพ่อออกทำศึกหงสาด้วยในครานี้ ใคร่ครวญก่อนเถอะเพคะ ด้วยศึกหงสาครานี้เป็นมหันตภัย ทัพไพร่พลพระเจ้าตะเบงชเวตี้ล้นพ้นทุ่งภูเขาทองยันมะขามหย่อง ดีร้ายสมเด็จแม่จะเสียทีแก่พม่ารามันก็เป็นได้นะเพคะ ชีวิตแม่หาสำคัญไม่ ด้วยแม่ไม่เคยอาลัยแก่ชีวิต จะห่วงก็แต่อาณาประชาราษฎร์และพื้นปฐพีอโยธยา หากแม่มินำพลออกช่วยรบ อโยธยาก็คงมิพ้นพินาศย่อยยับด้วยมือพวกพม่ารามัน ขวัญกำลังใจไพร่พล ก็คงจะไม่มีหลงเหลือ หากเกิดพิบัติภัยแก่พ่ออยู่หัวแล้วไซ อโยธยาศรีรามเทพนคร ก็สิ้นฉัตรคุ้มภัย เราทุกคนก็จะพลอยพินาศย่อยยับไปด้วย แม่นั้นพร้อมจะออกศึกเคียงข้างสมเด็จพ่อของเจ้า ไปทุกสมรภูมิ หากสมเด็จแม่ทรงตัดสินพระทัยเช่นนี้แล้ว ลูกก็จะขอตามเสด็จเป็นกลางช้างถวาย ด้วยลูกก็รัก และหวงแหนแผ่นดินอโยธยา เฉกเช่นเดียวกับสมเด็จแม่เพคะ
ก่อนสถาปนาอยุธยา ขึ้นเป็นราชธานี ดินแดนแห่งนี้เคยมีบ้านเมืองตั้งอยู่ก่อนแล้วบริเวณด้านตะวันออกของเกาะเมืองอยุธยาในปัจจุบัน ดังปรากฏหลักฐานทางโบราณคดีมากมาย พระพุทธไตรรัตนนายก หรือหลวงพ่อโตวัดพนัญเชิง พระพุทธรูปศิลปะอู่ทองตอนปลาย คือหนึ่งหลักฐานสำคัญที่ยืนยันว่า ดินแดนแห่งนี้มีมาก่อนอยุธยาจะถูกสถาปนาขึ้นเป็นราชธานีแห่งใหม่ เดิมเรียกขานดินแดนนั้นว่า อโยธยาศรีรามเทพนคร การต่อมา สมเด็จพระรามาธิบดีที่หนึ่งหรือพระเจ้าอู่ทอง ปฐมกษัตริย์ผู้ก่อตั้งกรุงศรีอยุธยา ทรงเลือกผืนแผ่นดินบนเกาะหนองสโหนเป็นที่ตั้งราชธานีแห่งใหม่ ตามสุภมัสดุปีขานขึ้น6 ค่ำเดือน 5 พุทธศักราช 1893 เวลา 3:09 บาท ชีพ่อพราหมณ์ให้เลิกตั้งพิธีกลบบาทสมเพลิงทักษิณาวัตร ขุดดินลงไปใต้ต้นหมัน พบเสา ยังความโสมนัสต่อสุภนิมิตนั้นในการสร้างบ้านแปลงเมืองสถาปนากรุงศรีอยุธยา ขึ้นเป็นราชธานี พร้อมเรียกขานดินแดนแห่งใหม่นี้ว่า กรุงเทพทวารวดีศรีอยุธยา มหาดิลกภพนพรัตน์ราชธานีบุรีรมย์
สมเด็จพระรามาธิบดี ศรีสุนทร บรมบพิตร พระพุทธเจ้าอยู่หัว กรุงเทพทวารวดี ศรีอยุธยา มหาดิลกภพ นพรัตน์ราชธานี บุรี รม
ด้วยชัยภูมิที่ตั้งอันเหมาะสมต่อการสร้างบ้านแปลงเมือง เป็นจุดบรรจบแม่น้ำสามสาย ไหลล้อมรอบเกาะเมือง ดังปราการธรรมชาติ ป้องกันการรุกรานจากข้าศึก เชื่อมโยงเส้นทางคมนาคม ภายในภาคพื้นทวีป เรือเดินทะเลนานาชาติแล่นจากปากแม่น้ำเจ้าพระยา ขึ้นเทียบท่าบริเวณเกาะเมืองได้ อยุธยาจึงพัฒนาเป็นศูนย์กลางการปกครองเศรษฐกิจสังคมและวัฒนธรรม เป็นอู่ข้าวอู่น้ำอันอุดมสมบูรณ์ ดังผืนแผ่นดินทองของชนชาติไทย ยาวนานกว่า 400 ปี
นับว่าเป็นบุญที่สุดครับ ที่ผมได้เกิดมาเป็นข้าแผ่นดินใต้ร่มพระบารมี ทุกวันนี้ผมยังจำภาพความทรงจำเมื่อ 9 ปีที่แล้ว ที่พระองค์เสด็จมาที่ยังทุ่งมะขามหยองได้ นั่นคือโครงการพระราชดำริที่พระองค์ทรงพระราชทานที่ดินส่วนพระองค์ เพื่อใช้แก้ปัญหาน้ำท่วม รวมถึงทำให้มีน้ำใช้ในยามแล้ง ยังความปลาบปลื้มเป็นล้นพ้นที่สุด ที่ทรงเสียสละและห่วงใยประสบนิกรทุกหมู่เหล่า 417 ปีในอดีต อยุธยา นับว่ามีกษัตริย์พระปรีชาญาณที่ทรงจัดการน้ำได้อย่างดีเลิศยิ่งแล้ว แต่อยุธยาในวันนี้ นับว่าโชคดียิ่งกว่า ในฐานะที่อยุธยาคือแผ่นดินเกิดของผม การได้มีชีวิตและทำอะไรสักอย่างเพื่อตอบแทนให้สมกับที่ได้เกิดเป็นข้าของแผ่นดิน มันจึงไม่ใช่เรื่องยาก และมันก็ไม่ใช่แค่หน้าที่ แต่มันคือความจงรักและภักดี น้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ ที่กษัตริย์ทุกพระองค์ทรงเสียสละ เพื่อความผาสุกของประสบนิกรทั้งแผ่นดิน ตราบจนถึงวันนี้ นี่แหละอยุธยา สมเป็นดินแดนยิ่งใหญ่ นี่แหละอยุธยา แผ่นดินที่ฉันภูมิใจ นี่แหละอยุธยา ต่อให้เปลี่ยนไปแค่ไหน อดีตสมัยงดงามจับใจฉันรักอยุธ ยา ดินแดนยิ่งใหญ่นี่แหละอยุธยา แผ่นดินที่ฉันภูมิใจนี่แหละอยุธยาต่อให้เปลี่ยนไปแค่ไหนอดีตสมัย จับใจฉันรักอยุธยา วันนี้ครับพี่น้องที่กำลังนั่งเมายืนเหม่อยืนจ้องกันเชิญมาฟังทางนี้
มาเที่ยวอยุธยาเมืองเก่าสุดเก่าแต่คนน่ะไม่เก่าเหมือนเมืองนะพี่
มาเที่ยวยุคนี้ต้องระวังโควิดไม่งั้นจะชีวิตมอดมวยนะ
ต้องเว้นระยะห่างให้ห่างเข้าไว้ท่องให้ขึ้นใจใส่แมสด้วยพี่มาเยือนถึงที่ถึงถิ่นอเจ้าต้องแต่งตัวให้เข้าอินเทรนด์แบบนี้
ไหว้พระเก้าวัดเสริมดวงหาคู่ใครกำลังดวงอยู่ฉันไม่มาทางนี้
ทำบุญแล้วก็จะต้องทำทานต้องให้อาหารขนมปลาหลากสีของเล่นย้อนยุคของเล่นโบราณปลาตะเเขียนปลาสารงอกผัดชัยดี ที่นี่มีแต่ของหน้าลิ้นจุนเดินเบียดกันในวุ่นหวานข้าวมากมีบ้าบินเตี๋ยวเรือรสโตชามเล็กกินคู่กับปลาเห็ดสวดรั้วเลยพี่โรตีสายไหมสายไม้สายไหมฟังซื้อทีไรไม่เคยพอสักทีกุ้งเผาคัดไซส์ดูเซ่แต่ละตัวบอกเลยยั่วยั่วอเจ้าคนดี
งดงามสมเป็นเมืองเก่านี่แหละอยุธยา นั้นมีตำนานเรื่องเล่านี่แหละอยุธยา ผู้คนทั่วโลกกล่าวขานอดีตการโบราณสถานนี่คืออยุธยา สมเป็นดินแดนยิ่งใหญ่นี่แหละอยุธยาแผ่นดินที่ฉันภูมิใจนี่แหละอยุธยา ต่อให้เปลี่ยนไปแค่ไหนอดีตสมัยงดงามจับใจฉันรักอยุธยา
สวัสดีครับ ต้อนรับทุกคน